สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้ใบเตยมาทำคลิป Pick a Card แบบ random นะคะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ ก็มาฟังในหัวข้อนี้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณ ท่านอยากจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ ท่านเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ กำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นคลิปแบบแรนดอม ถ้าเลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญพอดี ลองกดหยุดฟังก่อน อาจจะเป็นข้อความสำหรับคุณนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่ปู่เวสสุวรรณหรือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอยากจะช่วยเหลือคุณในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไร ไพ่ขึ้นมาเป็นอัศวินดาบนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเด็กถือดาบนะ คุณเองเนี่ยอาจจะกำลังรู้สึกเคร่งเครียดกดดันนะคะ เจอกับสภาวะปัญหาที่รายล้อมเข้ามา สิ่งหนึ่งที่ใบเตยเห็นเลยนะคะ คือท่านกำลังช่วยให้คุณนะคะ มีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ สามารถรับมือกับทุกๆสถานการณ์ได้นะคะ สิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือปมใดๆที่มันยังแก้ไขไม่ได้นะคะ เวลานะคะจะนำพาคำตอบ เวลาจะนำพาทางออกมาในชีวิตคุณ คุณจะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ ในรูปแบบที่คุณจะต้องวางใจสบายๆนะคะ อย่าหมกมุ่น อย่าเคร่งเครียดกับสิ่งที่มันเป็นปัญหาหรือความกดดันที่เข้ามาในชีวิต วางใจนะคะ ให้นิ่งให้สบายนะ มีสติมีสมาธินะคะ ทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ หกดาบหกไม้ขึ้นมา มันจะได้รับการสะสางคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เราเองนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องสังเกตการและรอคอยนะคะ การรอ การรอคอยเนี่ยกำลังจะมาถึงจุดสิ้นสุด หากคุณประกอบกรรมดีคิดดีทำดีพูดดี อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีสิ่งดีๆเหล่านี้จะคุ้มครองคุณเอง บางเรื่องที่คาดหวังอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดทันใจเรา บางเรื่องที่ไม่ได้คาดหวังมันอาจจะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะคาดหวังด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ยังคาดการณ์หรือคาดหวังอะไรมากไม่ได้ แต่ให้คุณตั้งใจประกอบคุณงามความดีต่อไปนะคะ ท่านจะช่วยเหลือคุณได้ เท่าเสบียงบุญของคุณ และใครที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ท่านก็กำลังจะนำพาโชคลาภโอกาสเรื่องการเงินการการงานเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ความ abundant มากขึ้น มีเงินมีทองมีกินมีใช้ งานมั่นคง ชีวิตเติบโตต่อไป ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ